ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแชร์เรื่องราวของค่าไฟแล้วกันนะครับ ในประเทศไทยเนาะว่าเอ้ยมันขุดคุ้มหรือไม่คุ้มหรือเอาค่าไหนมาคำนวณอะไรยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆคนครับ ผมพี่จ่าย iPitch Studio Channel นะครับ channel เนี้ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับทิ้งไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับ โอเค ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะ พูดกันง่ายๆเลยว่า อืม ผมเนี่ยเห็นเหรียญนะมันเริ่มพุ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็เอ้ย มันคิดแล้วคำนวณคร่าวๆเนี่ย มันดูแล้วว่าเฮ้ยมันก็พอคุ้มค่าไฟ แล้วก็เอามาเรียกว่าเอาตังค์ที่จ่ายค่าไฟไปเนี่ย ไป ใส่เข้าไปในเครื่องขุดเนี่ยเออให้เครื่องขุดทำงานเนี่ยมันก็จะได้เหรียญเนี่ยเยอะกว่าการที่เราไปซื้อเหรียญโดยตรงนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีเรียกว่าเป็นคำถามหรือว่าเป็นข้อสงสัยงงๆกันนิดนึงแล้วว่าเฮ้ยมันคุ้มแล้วจริงเหรอวะเนี่ยหรือว่ามันยังไม่คุ้มนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เป็นแนวทางนะเอาไว้สำหรับในการคำนวณในเว็บขุดอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูข้อมูลกันในหน้าจอเลย คือผมเองนะก็ไปรวบรวมข้อมูลมานะ แล้วก็มาทำเป็นสรุปเป็นไฟล์ไว้ให้นะครับ ซึ่งผมเองก็เปิดแชร์นะครับ ไฟล์นี้เนี่ย ไว้ให้ เพื่อนๆคนที่สนใจจะเข้ามาดูนะครับ ว่าเออมันคำนวณอะไรยังไงนะครับอ่ะเอาเป็นแนวทางแล้วกันนะอ่ะเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ทีนี้ก็ต้องเริ่มต้นจาก reference อ้างอิงค่าไฟนะครับ อัตราค่าไฟนะครับ ผมเรียกว่าผมเอามาจากตัวเว็บ เอ็ม อี เอ นะ ก็คือการไฟฟ้านครหลวง ซึ่งไปเช็คมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะ เอ็ม อี เอ หรือ พี อี เอ นะครับ พี อี เอ ก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะ เขาก็ค่าไฟเหมือนเหมือนกันนะเออเรียกว่าไม่หนีกันมากนะครับ ทีนี้ก่อนที่เพื่อนๆจะเรียกว่ามาคำนวณกันเนี่ย เราต้องเข้าใจประเภทของตัวค่าไฟกันก่อนนะครับ ก็คือของการไฟฟ้านะ เขาจะมีประเภทอยู่มากมายหลายประเภทนะครับ ผมเองเนี่ยขอเป็นตัวแทนรายย่อยแล้วกันนะครับก็หนึ่งเลยนะ เพื่อนๆคนที่มาขุดเนี่ย ถ้าเป็นสายขุดแบบทั่วๆไปนะ ก็จะเป็นบ้านพักอยู่อาศัยนะครับ ก็จะเป็นเพศหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นกิจการขนาดเล็กนะครับ ซึ่งกิจการขนาดเล็กขนาดกลางหรืออะไรก็ตามเนี่ย อืม ค่าพงค่าไฟนะ มันอาจจะ ไม่ไม่เท่ากันนะ ใกล้เคียงดีกว่านะ เรียกว่าไม่หนีกันมากนะครับ อ่า เอาเป็นว่าดูพอเป็นแนวทางไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ผมจะขอทำแค่บ้านพักอยู่อาศัยนะครับ กับตัวกิจการขนาดเล็กแล้วกันนะอ่ะเป็นตัวแทนของรายย่อยนะ ทีนี้นะครับก็ดูประเภทบ้านพักอาศัยก่อนนะครับ มันก็จะมีหนึ่งกับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม นะครับ ขอเรียกตัวนี้นะครับว่า หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง เนี่ยผมขอใช้ควบไปเลยนะครับ เพราะว่าเป็นบ้านที่เพื่อนๆอยู่อาศัยกันอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องมี การใช้ไฟทั่วๆไปนะเปิดแอร์มีตู้เย็นเครื่องซักผ้านู่นนี่นั่นนะครับเปิดพัดลมพัดลมนะครับยิ่งหน้าร้อนช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับที่เป็นตัวหน่วยเนี่ยผมตีกลมๆนะว่าถ้ายังไม่ทันขุดเนี่ยอาจจะทะลุสี่ร้อยหน่วยขึ้นไปแล้วนะครับโดยทั่วไปนะครับก็เรียกว่า มาคำนวณเนี่ยก็จะเอาค่าตัวนี้นะครับมาเป็นตัวตั้งนะ สี่จุดสี่สองหนึ่งเจ็ด นะครับซึ่งมันเท่ากันนะเนี่ย สี่จุดสี่สองหนึ่งเจ็ด นะครับอ่าทีนี้มันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับแบบ หนึ่งจุดสาม นะครับก็คือเป็น TOU นะครับกลุ่มนี้ก็คือเป็นบ้านทั่วไปนะครับแต่ว่าขอไปเปลี่ยนเป็นมิเตอร์ TOU นะครับค่าไฟเนี่ยมันจะมีความเรียกว่าเออ เวลาคิดตอนแรกผมก็คิดว่ามันเหมือนกันนะแต่พอมาคำนวณดูจริงๆแม่งซับซ้อนเว้ย <laughs> เอาเป็นว่ามันเป็นความซับซ้อนในช่วงนี้แต่ในอนาคตเนี่ยมันจะไม่ซับซ้อนแล้วนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะก็มันจะมี ขึ้นกับแรงดันเนาะถ้าแรงดันเยอะเนี่ยค่าค่าไฟจะถูกถ้าแรงดันน้อย ค่าไฟจะแพงนะอันนี้ผมไม่รู้ข้อมูลในเชิงลึกนะว่ามันคืออะไรนะแต่ผมขอเรียกช่อง หนึ่งจุดสามหนึ่ง ว่าเป็นค่าไฟถูกนะครับแล้วก็ช่องล่างนะเป็นค่าไฟแพงนะครับ TOU แพงนะประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นที่รู้กันเนาะนี่คือประเภทหนึ่งบ้านพักอยู่อาศัยนะครับทีนี้มันก็จะมีกิจการขนาดเล็กนะครับเป็น ประเภทสองนะครับนะประเภทสองอันนี้เนี่ยก็จะมี rate ปกตินะครับกับ rate rate ปกติเนี่ยจริงๆก็คือ rate เท่ากับไฟบ้านนั่นแหละนะครับอาจจะมีค่าบริการนู่นนี่นั่นอันนี้อาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่ว่า rate เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนไฟบ้านเมื่อกี้นะครับก็คือถ้าใครใช้ประเภท สองจุดหนึ่ง อยู่นะครับไปดูอ้างอิงตามแบบ หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง ได้เลยนะครับส่วนใครที่ใช้ TOU นะครับอ่ามันจะมีอีกประเภทหนึ่งนะเป็น TOU ของตัวประเภทสองนะครับอันนี้เนี่ย rate ค่าไฟเนี่ยมันก็เท่ากันเลยนะกับไอตัว rate ที่เป็น หนึ่งจุดสาม นะครับอ่าเอาเป็นข้อมูลประมาณนี้นะ ซึ่งมันก็เลยแยกเป็นแค่ อ่า TOU กับไม่ TOU นะครับถ้าเป็นแบบรายย่อยนะครับแต่ทีนี้ความต่างมันจะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือค่าไฟนะแม่มันมีค่า เอฟ ที เข้ามาเกี่ยวข้องนะเพื่อนค่า เอฟ ที เนี่ยมันมีช่วงนี้แหละนะครับมกราถึง เมษานะครับที่เขานะมาคิดไอ้ตัว เอ่อ เอฟ ที เนี่ยในประเภทอื่นๆที่ไม่ใช่อยู่อาศัยนะครับก็คือถ้าไม่ใช่ประเภทหนึ่งนะโดน เอฟ ที ซัดเข้าไปเนี่ยหนักหน่วงมากนะครับอ่ามันก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะว่าเฮ้ยมันไม่เท่ากันแล้วมันต้องแยกประเภทด้วย ทั้งที่นู่นสมัยชาติเศษที่แล้วนะครับนี่นะกี่ปีมาแล้วเนี่ย เอฟ ที เนี่ยมันไม่เคยที่จะมาแยกประเภทกันนะว่าเป็นหนึ่งหรือสองหรือหนึ่งกับไม่ใช่ประเภทหนึ่งนะครับซึ่งก็เขาก็จะปรับใหม่นะครับในเดือนพฤษภานะครับก็คือปรับ rate ด้วยแล้วก็ปรับเป็น fix rate ทั้งประเภทหนึ่งกับประเภทสองเนี่ยให้มัน ให้มันเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ ประมาณนี้เนาะอ่าผมเลยมาทำคลิปช่วงคาบเกี่ยวนะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงเดือนเมษายนวันที่หนึ่งนะครับ วันที่อัดคลิปเนี่ยก็จะขอคิด rate ปกตินี้นะครับสำหรับคนที่ใช้อยู่ในเดือนนี้กับอีก rate หนึ่งนะเป็น rate ใหม่นะเดี๋ยวผมจะทำข้อมูลให้นะครับอ่าเอาเป็นว่าเราก็เข้าใจประเภทของตัวค่าไฟกันแล้วนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ เอฟ ที เข้ามาเกี่ยวข้องนะ ทีนี้มาวิเคราะห์ตัว เอฟ ที กันอีกเล็กน้อยนะครับ เอฟ ที เนี่ยเมื่อก่อนมันติดลบนะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเพื่อนๆใช้ไฟมาเนี่ยอย่างผมเองนะ ผมเห็น เอฟ ที ติดลบมาตั้งนานนะครับ เนี่ยผมขุดขุดมานะครับ เอฟ ที ติดลบเนี่ยไม่เคยติดบวกมาเลยนะครับ จริงๆอ่ะพอถ้า เอฟ ที ติดลบนะ มันก็เหมือนเราเอาค่า เอฟ ที มาหักออกเออค่าไฟมันถูกลงนะเออแต่เพิ่งจะมีเนี่ยปีที่ผ่านมานะปีหกห้าเนี่ยเป็นปีที่หายนะจริงๆนะครับสำหรับนักขุดอย่างเรานะเพราะว่า เอฟ ที มันติดบวกนะครับ ก็คือมันบวกเพิ่มเข้าไปต่างหากนะครับ แล้วก็ปลายปลายปีเนี้ยเนี่ย มันบวกขึ้นหนักกว่าเดิมอีกนะครับ บวกไปเกือบบาทนะครับ ซึ่งแบบมันหนักหน่วงเกินไปเนาะอืมเดี๋ยวผมไปคำนวณต่อในตรงนี้ให้อีกนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันที่ ตารางอันนี้เลยนะครับ ก็คือแยกเป็นประเภทหนึ่งกับสองนะครับเพื่อนประเภทหนึ่งนะ เดี๋ยวผมคำนวณให้เลยนะ ก็คือค่าไฟบวก เอฟ ที รวมกันเป็นเท่านี้มารวมแวตอีกทีนะครับ เนี่ยนะ ก็คือค่าไฟจริงๆเนี่ยอยู่ที่หน่วยละ ห้าจุดเจ็ด บาทนะครับ ถ้าเกิดเป็นไฟบ้านทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้เป็นหม้อ TOU นะครับ อ่า ก็จะโดน rate นี้ไปนะครับ ทีนี้ถ้าในช่วงพฤษภาถึงสิงหาเนาะ เอฟ ที มันเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดแปด ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ถ้าใครใช้ไฟบ้านทั่วไปนะ ก็ แพงขึ้นนะครับ อ่า ถัดมานะ ถ้าเป็นไฟบ้านทั่วไปที่เป็น TOU นะ ประเภทนี้นะ เท่าที่ผม research มาแล้วเนี่ย เป็นประเภทที่ค่าไฟถูกที่สุดแล้วนะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับ ก็คือตัวมันจะแยกเป็นตัว on peak กับ off peak นะเพื่อนๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าตัว on peak เนี่ยมันจะเป็นวันธรรมดานะครับ ในช่วงเก้าโมงถึงอ่าสิบ อ่าสี่ทุ่มนะครับเก้าโมงถึงสี่ทุ่มก็กินเวลาทั้งหมด สิบสาม ชั่วโมงต่อวันนะครับ แล้วก็จะมีสิบ สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อวันเนี่ยจะเป็น off peak นะครับ ก็คือช่วงสี่ทุ่มไปถึงจนถึงเก้าโมงเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ อันนี้นะก็จะเป็นอัตราที่ถูกลงนะครับ ซึ่งผมเองนะก็ลองคำนวณต่อหน่วยนะครับ ในช่วง rate นั้นๆนะครับ ก็จะได้นะครับราคารวมแวตนะ ถ้าเป็น TOU นะ ช่วงกลางวันนะอยู่ที่ หกจุดสี่ บาทนะครับ ถ้าเป็นช่วงที่เป็นกลางคืนนะ เรียกว่ากลางวันกลางคืนแล้วกันเนาะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดแปด บาทนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ ก็เลยลองเอามาใส่ factor เข้าไปนะ หารด้วยจำนวนชั่วโมงนะครับ แล้วก็คูณ rate ไปนะครับ คิดเป็นวันธรรมดานะ ถ้าเกิดเราเปิดเครื่องขุดแล้วกันนะ ถ้าเป็นสายขุดเปิดเครื่องขุดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในวันที่เป็นวันธรรมดาเนี่ยจะโดน rate ค่าไฟอยู่ที่ ห้าจุดสองสี่ บาทนะครับ ส่วนวันหยุดเนี่ยกินกันนิ่มๆนะครับ อยู่ที่ สามจุดเจ็ดแปด บาทนะครับ อันนี้ก็เป็น rate ของตัว เรียกว่าเป็นบ้านทั่วไปนะ เพื่อนๆต้องไปดูประเภทตรงนี้นะ หนึ่งจุดสาม เนี่ยเป็น rate ที่ถูกที่สุดแล้วนะอ่าใครขุดช่วง TOU เนี่ยลองเพื่อนๆลองเอา เอา สามสิบห้า ไปหารนะ ผมหารคร่าวๆไว้ให้นะ ก็คือแปลงเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะ จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับอืมเอาไปกรอกในเครื่องขุดเนี่ย ก็คือขุด TOU ในมิเตอร์ที่เป็น หนึ่งจุดสาม นะ ประเภท หนึ่งจุดสาม เนี่ย คุ้มนะ ในช่วงนี้นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ผมลองทำเป็นหนึ่ง week ให้นะครับ ก็เฉลี่ยนะครับ ก็คือ อ่ามีวันธรรมดา ห้า วัน วันหยุด เจ็ด วัน เอ้ย วันหยุด สอง วันในหนึ่งอาทิตย์นะ ก็ถ้าเปิดทั้งอาทิตย์เนี่ย ค่าไฟจะอยู่หน่วยละ สี่จุดแปด บาทนะครับ เดี๋ยวลอง หารด้วย สามสิบห้า นะครับ เนี่ยนะ ก็จะใช้ rate ศูนย์จุดหนึ่งสามเจ็ด นะ ไปใช้ในตัวเว็บขุดนะ hashrate dot no หรือตัว วัตถุหมายนะครับ ถ้าถัดมานะครับเพื่อนลองคิดแบบภาพไกลๆเนาะ อันนี้ผมลองรวบรวมข้อมูลมาให้นะ ถ้าเป็น rate เนี้ยทั้งปีนะครับ จะอยู่ที่นะครับ อันนี้นะ ก็คือรวบรวมวันหยุดมา วันหยุดเสาร์อาทิตย์ หนึ่งร้อยสี่ วัน วันหยุดพิเศษเนี่ยประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม วันนะครับ รวมเป็นวันหยุด หนึ่งร้อยยี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยสามสิบ วันนะครับ คิดแบบ คิดแบบแง่ร้ายนะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก วัน วันธรรมดาก็เป็น สองร้อยสามสิบเก้า วัน ค่าเฉลี่ยเนี่ย โดยทั่วๆไปนะครับ ถ้าเปิดทั้งปี โดยไม่มีวันหยุด unlimit กันเลยนะครับ เปิดทั้งวันทั้งคืน ทั้งปีเลยนะครับ จะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสาม บาทนะครับ ซึ่งก็ตัวมิเตอร์ตัวนี้นะ ก็จะให้ค่าไฟอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสามห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ อ่า เป็นที่มานะที่ผมเอามาลองคำนวณให้เพื่อนๆดูในตัวเว็บ hashrate dot no นะครับ ถัดมานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นในช่วงที่เป็นเดือนหน้านะครับ ค่าไฟเนี่ย ไอตัว rate ตัวนี้เนี่ย มันก็จะ แพงขึ้นนิดนึงนะ นิดเดียวนะครับ เพราะว่าตัว เอฟ ที เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับ อ่า จาก rate บ้านทั่วไป ศูนย์จุดเก้าสามสี่สอง นะครับ ได้ ศูนย์จุดเก้าสามสี่สาม เป็น ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ ก็จะบวกเข้ามานะ โดยรวมๆนะครับ ผมขอคิดวันธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสองเก้า นะ เทียบกันเนี่ยกับไอตัว อ่า อันแรกนะ อยู่ที่ ห้าจุดสี่ ห้าจุดสองสี่ นะ เพิ่มมาประมาณ ห้า สตางค์นะครับเมื่อส่วนวันหยุดเนี่ยก็เพิ่มมาประมาณก็ ห้า สตางค์เหมือนกันนะ โดยรวมนะ ก็เฉลี่ยต่อวีคเนี่ยก็ ห้า สตางค์เหมือนเดิมนะครับ อ่า ไม่ได้ ไม่ได้ต่างกันมากนะ เนี่ยเพื่อนๆลองดูภาพมันไกลๆกันนิดนึงนะ อ่ะ ประมาณนี้นะ ทีนี้นะครับ ความต่างอีกอันนึงนะครับ ก็คือสมมุติอันนี้เป็นบ้านทั่วไปเนาะ มันก็จะเป็น rate นี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเอาค่าตัวนี้เอามาลองกรอกในเว็บขุดได้นะครับ ทีนี้มันจะมี TOU แพงนะครับ ผมทำข้อมูลมาให้เลยนะครับ ก็มันแพงกว่ากันอีกเล็กน้อยนะครับ อืม บวกเข้าไปอีกประมาณ เกือบอ่ายี่สิบสตางค์แล้วนะอ่าโดยประมาณนะครับยี่สิบสตางค์โดยประมาณ ทีนี้มันจะมี rate ที่เป็น TOU ของตัว ประเภทที่ไม่ใช่ประเภทหนึ่งนะไม่ใช่ประเภทที่เป็นบ้านทั่วไปนะครับ ถ้าเป็น rate ของตัว ตึกแถวนะโดยทั่วไปเนี่ยอย่างผมเองผมก็ทำด้วยตึกแถวนะครับ ตึกแถวของผมนะก็จะโดนค่าไฟเป็น rate สองจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับเป็น TOU นี่แหละนะอ่าผมขอใช้ ชื่อไฟล์ตรงนี้นะว่า สอง เอ็กซ์ นะครับ ถ้าเกิดเป็น สองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง เนี่ยมันก็จะคิด rate เดียวกับตัวไฟทั่วไปนั่นแหละนะครับ พอเป็น สองจุด เอ็กซ์ เนี่ย เอฟ ที มันจะโดนโหดขึ้นนะครับในช่วงนี้นะเพื่อนๆก็ rate เนี่ยมันจะโดนเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ ลองเทียบกันดูนะเนี่ย ถ้าเป็น TOU ถูกถ้าเป็นประเภท หนึ่งจุดสาม นะถ้ามาเทียบกับ สองจุดสาม เนี่ยเรียกว่าต่างกันฟ้ากับเหวนะ อ่ะ สามจุดเจ็ดแปด เทียบกับตัวนี้ สี่จุดสี่ นะครับอ่าเวลากรอกในเว็บขุดเนี่ยอันนี้ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับเว็บนี้ถ้าเกิดเป็นประเภทนี้ ศูนย์จุดหนึ่งสาม โดยประมาณนะผมเลยใช้ rate นี้นะเออเพราะว่าของผมอ้างอิงตามของผมเองนะครับทีนี้คิดทั้งปีนะดูดิคิดทั้งปีเนี่ยก็ rate ต่างกันเนาะอันนี้เนี่ย rate ทั้งปีเนี่ยมันดูมันต่ำห้าบาทนะครับ อ่าแต่ถ้า TOU อันนี้เนี่ยมันจะห้าบาทกว่าๆซึ่งก็แพงอยู่นะครับอ่าเพื่อนลองสังเกตกันดูแต่ทีนี้ความเทพนะอ่าในเดือนหน้านะผมเองเนี่ยรอเดือนหน้านะครับ เดือนหน้าค่าไฟผมจะถูกลงนะครับอ่าเป็นข่าวดีนะเพราะว่าผมเป็นประเภทที่ไม่ใช่ประเภทหนึ่งนะครับนี่ผมคำนวณมาลองดูแล้วนะเพื่อนๆคนไหนที่ใช้มิเตอร์เหมือนของผมนะ เพื่อนๆลองดู off peak นะครับจะเหลืออยู่แค่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เก้า เฮ้ยโทษทีเออถูกแล้วไม่ใช่โทษที สามจุดแปดสามเจ็ด นะครับก็คือ TOU ถ้าเกิด TOU ปัจจุบันเนี่ย ถ้าเกิดใครใช้เป็นประเภทสองแล้วเป็น TOU อยู่นะครับก็จะได้กำไรขึ้นมานิดนึงนะอ่าเรียกว่าแต่ว่าค่าไฟถือว่า rate เนี่ยมันถูกลงไปเยอะนะครับ ประมาณนะโดยคร่าวๆกะด้วยสายตาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่าเรียกว่าต้นทุนเนี่ยมันก็จะถูกลงนะเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าทำให้เฮ้ยมีโอกาสนะที่กลับมาเป็นแบบว่าขุดแล้วคุ้มค่าไฟมากขึ้นนะครับอ่าเนี่ยนะเป็น rate นี้เลยนะครับเพื่อนลองดูกันได้นะครับ ก็อยู่ที่นะถ้าเกิดถ้าเป็น rate นี้ยาวไปทั้งปีเลยนะครับก็จะโดนค่าไฟเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดแปด บาทนะครับทำให้ TOU ประเภทที่ไม่ใช่ไฟบ้านเนี่ย ก็เริ่มจะลืมตาอ้าปากกันขึ้นมาได้แล้วนะครับถ้าเป็นตึกแถวนะครับ อ่ะ ส่วนถ้าเป็น TOU แพงนะครับ rate rate TOU แบบตัวกิโลโวลต์ต่ำๆนะครับต่ำกว่าสิบสองเนี่ยค่าไฟเฉลี่ยเมื่อก่อนจาก ห้าจุดหก นะครับตอนนี้ตอน rate ใหม่เนี่ยจะเหลือห้าบาทนะครับอันนี้เป็นจากการคำนวณคร่าวๆนะผมเองก็อืมเรียกว่า ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นรูปแบบนี้จริงๆไหมนะเดี๋ยวอาจจะต้องดูเช็คกับในบิลค่าไฟอีกทีหนึ่งนะครับมาเรามาสรุปท้ายคลิปกันนิดนึงนะครับเอาเป็นว่าค่าไฟ rate ใหม่นะครับที่จะเกิดขึ้นในอีกเดือนหนึ่งข้างหน้านี้นะครับอาจจะทำให้บางคนเนี่ย จ่ายค่าไฟมากขึ้นบางคนก็อาจจะจ่ายค่าไฟน้อยลงนะครับในมุมมองของผมเองนะในผมฐานะที่ใช้ไฟเยอะนะเพราะเป็นสายขุดนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาประมาณปีหนึ่งเนี่ย ผมเองเนี่ยเป็นประเภทที่สองนะครับค่าไฟเป็นประเภทที่สองเป็นตึกแถวเนี่ยค่าไฟแพงมากนะครับแพงแบบหูฉี่จริงๆนะครับเมื่อเทียบกับเพื่อนที่เป็นค่าไฟประเภทหนึ่งนะยิ่งเป็นหนึ่งแบบ TOU นะครับตอนนี้ค่าไฟถูกที่สุดแล้วนะในเดือนนี้เนี่ยผมคำนวณให้ดูแล้วนะว่าใช้ rate อ่าถ้าคำนวณในเว็บขุดนะ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย ขุดแค่ TOU นะคุ้มนะครับคุ้มแน่นอนไม่ต้องมาเถียงกันเลยนะอันนี้พิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับแต่ทีนี้ความเทพก็คือในเดือนหน้านะครับเขาจะปรับ เอฟ ที ลดอ่าลดจากของประเภทที่ไม่ใช่ประเภทที่หนึ่งอย่างผมเองเป็น สองจุดสอง เนี่ย สองจุดสองสาม ถ้าจำไม่ผิดนะก็จะได้ rate เอฟ ที ที่ลดลงนะครับจาก หนึ่งจุดห้า บาทต่อหน่วยนะครับลงมาเหลือแค่ไม่ถึงหนึ่งบาทนะครับแปลง่ายๆเลยว่าผมเนี่ย save ต้นทุนไป สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นค่าไฟ TOU เองในเวลา TOU เองเนี่ยผมว่าขุดแล้วเนี่ยต้องมีเหรียญที่คุ้มค่าไฟแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆลองดูเป็นแนวทางแล้วก็ลองไปคำนวณกันดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าเรื่องของการขุดเนี่ยมันมีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับไอตัวไฟเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับตัวเหรียญก็เป็นอีกราคาเหรียญเนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งอัตรากินไฟของขุดแต่ละเหรียญมันก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นแบบว่าเออเป็น factor ที่ต้องเอามาคำนวณนะครับซึ่งเอาเป็นว่าเพื่อนๆลองคำนวณสถานะอะไรของเราเองแล้วกันนะว่าเออตัวไหนคุ้มไม่คุ้มหรือ rate ของเราเป็นยังไงนะครับหรือใครจะไปติดโซล่าเซลล์เนี่ยผมว่าคุ้มคุ้มค่านะคนที่บอกว่าติดโซล่าแล้วไม่คุ้มเนี่ยบางทีต้องกลับมาคิดใหม่นะผมว่าเพื่อนๆลองดูนะ เอฟ ที เนี่ยมันบวกบวกโหดจริงๆนะแล้วก็ค่าไฟใน rate ที่เป็น TOU เนี่ยมันแพงมากนะครับเพื่อนๆลองเอาไปหักลบบวกลบคูณหารกันดูนะบางทีเนี่ยเออเฮ้ยมันก็น่าสนใจนะที่จะติดโซลาร์เซลล์นะครับถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่โอเคคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม